สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้หมารวยพามาตามในทางแม่เขียวน้อยนะครับแม่เขียวน้อยงวดก้อนเพิ่นถือเลขสามตัวตรงงวดนี้เพิ่นฝันต่องวดด่วนๆฝ่ากมาลงให้พี่น้องนะครับฝากไปติดตามแนวทางความฝันแม่เขียวน้อยกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ
เอามาตอบกูอีก
โอ้ยเสียดายบังรวยว่าได้ไปตามโค้งสุดท้ายแม่เขียวน้อย
กูร้อนมึงต่างหากอันนี้คือร้อนอะไรมึงกูบ่เกี่ยว
ว่าสิไปก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยนะครับ
ถ้ามึง
ฝ่าวเรียนหา
ให้กู
หลายๆอาจารย์ให้นะครับว่าจะไปตามแม่เขียวน้อยมือสุดท้าย
มึง
บ่ได้ไปพี่น้อง
มึงต้องสปอร์ตใจตรงนี้มึงต้องมั่นใจสวัสดิ์ใจกับกู
มาเบิ่งทะเบียนรถเพิ่น แม่
มันได้
ทะเบียนรถเพิ่นพี่น้องเอ้ยสามตัว
เออ
เอ้ย จะเป็นคนหรือเป็นหยัง งวดนี้จะเป็นคนหรือเป็นหยังงวดนี้
เป็นงวดนี้เป็นคนตัวงวดนี้
เป็นคนละมันได้เงินเนาะอันนี้ก็
เป็นคนเนาะโอ้ยได้สามตัวตรงเลยเลย
สามตัวตรงเลยงวดนี้
แม
ได้
่
ได้นำอันวันที่สิบหกนั่นล่ะ
ครับหมอฝันมือสิบหกเตือน
เออมื้ออั่นมื้อวันศีลใหญ่มื้อฝันเห็นพ่อเราก็เว้าเรื่องรถอยู่
เออ เอาว่าหยอกเด้อเอ้ยอย่าฝากเครียดเด้ออันส่วนใหญ่คนขี่รถเลขออกสิคนที่จมให้รถนะ คนเรืออันนั้นขี่เขาสิว่ารถนะ แล้วแม่นเขาอีหลีเนาะไอ้เนาะโอ้ยฝันมือสิบหกเตือน
แม่นฝันมื้อวันที่สิบหกนั่นล่ะ
ฝันว่าไงเอ้ยว่าสู้ฟัง
ก็ฝันว่าขี่คันนี้ล่ะ อั่น ไปว่าว่าสิไปทำไปหาทำบุญล่ะแต่ว่าบ่ได้ขึ้นไปเทิงวัดนำหมู่มีแต่แม่กับน้องสาวอิหยังขึ้นไปทำ
อืม ครับ
เจ้าของก็เลยพาหลานน่ะพานางตะวันน่ะที่ฝันงวดก่อนน่ะ
ครับ
อั่นได้ลงลงมาหลังวัดมันได้มีคลองน้ำแม่นบ่ได้ไปได้เห็นพ่อใหญ่อันหนึ่งยืนตกปลาอยู่ในน้ำ
ครับ
เลยว่า อั่น พ่อให้หนูตกนำแหน่เด้อซั้นเพิ่นเลยว่าหาตกเอาโลดว่าซั้นแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้จักโตเดะ
อืม
เจ้าของเลยไปตกเลยได้กบใหญ่หกโตแล้วก็ปลา เต็มถุงแหล่นแหมสองถุงแหม
ว้าต้องกลมป่ะ
นั่นล่ะ มันก็เลยแม่น เบิ่งเบิ่งในอั่น
ทำนายฝันวะ
ทำนายฝันก็มีแต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าแม่นเทิงตรงกับเลขทะเบียนคันที่ขี่ไปซะล่ะ ก็เลยซื้อตั่ว
ฮีดเลยเลย ตัวละร้อยคนร้อย
บ่ <laughs> ถือถือก็บ่ บ่หลายดอกแต่ว่าเราก็เราก็บ่เคยซื้อเลขหลายเราถูกส่ำนี้เราก็ดีใจเนาะ
อื ม
บุญเรามาส่ำนี้
คือว่าเป็นคนสุเลขหลายเนาะ
เทวดาเพิ่นให้ส่ำนี้แม่น
แต่แม่ร้อยคนร้อยโอ้ยได้หลายเลยเนาะ
เป็นคนบ่ซื้อหลาย
เป็นเป็นถือสองตัวหรือสามตัวเจ้
ถูกสามตัวตรง
โอ้ เอาเจ็ดมาไว้หน้าตัวนี้ตัวหนึ่ง
สองเจ้า
อืม
บ่ก็ก็ซื้อสามหางแหม
มันสามซื้อสามกับ
โอ้เออ
ซื้อสามกลับ
ให้เลขสิมันต้องสามกับด้วยเพราะต้องว่าเสียเปรียบเขาเจ้า
อืม นั่นล่ะ ก็เลย นั่นล่ะก็ถูกทั้งสามตัวสองตัวนั่นล่ะ
อืมซื้อสามเจ้าด้วยเนาะ
ถูกสามเจ้า <chuckles> มันแฮ่งบ่ได้ซื้อเจ้าละหลายก็คือว่า
ปาด ได้สามตัวได้สองตัวพร้อม
เออ อั่น เจ้าอื่นมันอั้นเบิดก็เลยซื้อแต่สามตัวไว้สองเจ้า
หมอรวยก็บ่ได้ย้อนอันนี้แหละว่าจะไปซื้ออันโอ้ยว่าซั่นก็ได้เงินด้วยกัน
<chuckles>
<laughs> ก็เลยบ่ได้สับย้อนข้อว่าบ่มักเลขอันนี่แหละ
ก็นั่นแหล้วก็จ่มปากจ่มเว้าเนาะเว้ากับพ่อเนาะนั่นแหล้ว
เออแม่น ผมก็ไปนำซีซีนำเลยแล้วตัวละร้อย
คือกันสองสี่สี่
แล้ว ซีซีตัวละร้อยแล้วก็แปดแปดตัวละร้อย
โตก็บอกว่าอย่าลืมตัดสองสี่เด้อ ผันบ่ว่าสองสามแหม
เออ
หมู่สามเด้อครับหมู่สามเด้อครับก็เว้าอยู่
บ่ มันเลขหลายตัว
สองสี่สี่หมู่สาม
มันเลขหลายตัวแล้วก็เลยบ่อยากเอาไปหลายนะ
บ่คันแค่เราตัดว่าสอง
อืม
สองสี่สี่ สองสาม สองสี่สี่สี่
เออ
ส่ำนี้ก็
เออก็แม่นอยู่ก็ได้อยู่เนาะก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอยู่เนาะ
อืออือ แม่น
ข่อยก็คือดำล่ำด้วยอยากไปหาจับมือสุดท้ายอยู่ ดวงมันมีจังได๋บ่แล้วมีแต่ไปทางอื่น
<chuckles> เออ นั่นแหล้วก็
ขนาดคือน้ำเลยเนี่ย
วันที่สิบหกก็ อั่น โทรหาว่าซั้น
เจ้อืมมื้อนั้นอัน
ก็เลยว่า เอ้า โทรว่าสิบอกว่า อั่น ย้ำเลขรถให้แหน่
ผมว่าโอ้จะมาย้ำเนาะเสียดายเนาะ เอฟ ซี เนาะหมอเลยขอโทษหลายๆเด้อนะครับมื้อสุดท้ายมันหลายเจ้าหลายคนก็แล่นหาตะเลข
<chuckles>
ก็เลย
บัดนี้
ลืมเปิดเสียงโทรศัพท์ไปมัน
นั่นล่ะ
จังซั่นแหล้วว่ามันฝันคิวมันบ่แม่นมันก็มาออกไปจังซี่แหล้ว
มื้อ เออ
อืม
มื้อคื มื้อคืนนี่ก็ฝัน
ครับ
อั่น ต่องวดแล้วล่ะ
ฟันว่าไงเลยแม่ดวงดีของเอฟซี
ฝันว่าไป
แท้
อั่น ไปหาซื้อเกิบ
อืม
บัดนี้เลยบ่รู้ อั่น เบอร์เกิบว่าเจ้าของใส่เบอร์ใด เลย อั่น ร้องถาม อั่น ผัวนั่นล่ะว่าอ้ายข้อยใส่เกิบเบอร์ใดว่าซั้น เลาเลยว่าเบอร์สามเก้า เจ้านั่นใส่เบอร์สามเก้า
อืม
อืม
และ
เอาบ่บัด
เพิ่นบ่รู้แหม
เอาบ่บัดเอาเกิดบ่
เอาล่ะเนาะก็เลยซื้อเอา
มี พอเฮาเอาวันพอเฮาลอตเตอรี่
เออเออ
<chuckles> เลยซื้อเอาเกิบ ขนาดเจ้าของใส่เจ้าของบ่รู้แต่ว่าเพิ่น เพิ่น เพิ่นรู้
เออ
แหม
อืมสามีบอกเลยสามเก้า
นั่นล่ะ เออ เจ้านั่นใส่เกิบเบอร์สามเก้าว่าซั้น ว่า
เพราะฉะนั้นหมอเลยก็ตัด สามเก้าสามหกเนาะ
อืมเกิบเกิบก็สิบ่แม่นสองนำบ่ฮึ
กันพลาดเนาะ สองเอาสองใส่จะมั่งกับสองเลยเอาสอง
จัก เอา บ
สองสามเก้าเนาะ
เออ
เอาสองสามเก้าแล้วก็ สามเก้าแล้วก็สามหกเนาะ
เกิบมันเป็นคู่
ครับผม เดี๋ยวมาเลยขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ
เอา
อืม
ขอโชคกันไปเด้องวด
ครับวันนี้เขาโชว์น้ำนะครับ
นั่นล่ะ <chuckles>
อืม
เอาเป็นเอาเป็นคือหมอรวยวานเลยเนาะ สองสามเก้าคือจะวานเนาะ
เออ
แล้วก็ตัดสามเก้า สามหกน้ำแน่เนาะเก้าเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะผ่านนะ
แม่น
อืม
อืมนะครับโอ้ขอบคุณ
โชค
ไม่เขียวน้อยไร
ดีใส่ปีใหม่คักอยู่ดอก
ดีใจน้ำหมอรวยดีใจน้ำนะครับที่มีโชค
<chuckles>
หมอรวยกับว่าได้ย้อนว่า เรียกมันอัดก็เลยบ่มักก็เลยบ่ซื้อนะครับ
เทิงเราบ่เป็นคนซื้อเลขหลาย คันเป็นคนซื้อเลขหลาย
อืม
คือแต่เก่า
อืม
ไอ้ดาวมันว่าคุเทื่อ
นี่หยังคือได้เอาสมุดมาเซ็น
ถือว่าดวงมาละงวดเนี่ย
อืม แม่น
แสดงว่าดวงเรามาแล้วปีนี้เนาะน่าจะมีโชคนำเรื่อยๆแล้วตามให้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะหมอเลยตามให้นะครับ อืม
เออ เดี๋ยว อั่น พิมพ์มาบอกดอก
ครับไม่
จั่งบ่ได้ออกไปเสีย <chuckles> ห่าเที่ยมันบ่ฝันอีก
<laughs> บ่ได้รักไปเก่าละ
<chuckles>
ก็สิไปก็เนาะบอกบอกก็สินำมาก่อนแล้วเนาะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ติดตามมาไม่เขียวหน่อยฝันแม่นนะครับแต่ว่าบางทีมันก็บ่ได้จะว่ากันมื้อนี้แหละนับดวงมันเข้ามันก็สามตัวตรงสิล่ะ
หมู่หมู่นั่นก็บ่มาติหมู่บ้านนั่น
อืม
แต่เขาคุยกันมาอยู่
หมู่ หมู่บ้านใด
เด้อ
บ้านน้องแวงเนี่ย
ถ้าก่อน
นนทิยานเนี่ย
อืม
อ๋อ บ่
โอ้นะครับก็ โชคดีใส่ ใส่ปีใหม่เนาะ ตามคำขอน้ำพอเนาะ
ใส่ปีใหม่คักอยู่ดอก
ขนาดเป็นพอดนให้เนาะ
ไม่ยังก่อจักเรื่อง
แม่น พอมาใส่บาตรให้แล้วว่างหั้น
อืม
โอ้โห
โอ้ใส่บาทมาเถอะอืม
เราไปใส่บาตรมานั่น
ก็จะเป็นพอดนให้เนาะเพิ่นดนให้เฮามีโชคตามคำขอเนาะ
อืม
แม่น
อืม แต่เพิ่นเพิ่น มาแก้โค้งสุดท้ายเนาะ
มัน เออ มันแฮ่งบ่
แต่เก่าแต่เก่าก็ว่า
อืม
ออกตัวเพิ่นบอก แต่ว่ามันก็
แต่เก่าก็ว่าฝันเสียงวดนี่เนาะคิวเนาะ อันนึงก็ได้
อืม
แม่น เป็นสี่นั่นล่ะ
ครับ
อันนี้งวดหนึ่งแล้ว
งวดหนึ่ง ก็น่าจะมีโชคกันนะครับเดี๋ยวมาเราขึ้นตัวเลขให้เด้อนะครับ
นั่นล่ะอือ
อืม สำหรับฝันตรงงวดของแม่เขียวหน่อย
เออ มีก็ให้เอฟ
โอ้ยตั้งใจวิ่งแล้วนี่ก็ได้
ซีมีนำ
ครับ
ฝันเลย
ส่วนพี่น้องเราเบิ่งอีกทีหนึ่ง
นี่ คุยกับ
เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยทะเบียนรถนะครับ
ข่อยมาซื้อแต่ลูก
อืมสุดยอดดีนะครับสำหรับแม่เขียวหน่อยในวันนี้เอาสามตัวตรง
ว่าฝันเป็นค้ำคูณแล้วบัดนี้งวดแรกก็ฝันว่าพาตะวัน
อืมอืม เพิ่นอยากให้ตั้งงวดก่อนแล้วเนาะ
อืม
แกว่าเรามีลูกสามคน
งวดอืม
งวดก่อนเขาก็ว่าเบ้าศูนย์ใส่ว่าตายเนาะมีแต่ว่าเจ็ดเจ็ดเก้า
แม่น
ตัวเดียวให้เขียวก็มักตัวนั้นนะ ผมเลยก็ว่าเอาศูนย์ใส่เพียงเลยไงเบาดอกนะ
<chuckles>
นั่นก็สิได้กันอยู่นะครับ อืม
นั่นล่ะ ยังว่า เอาให้ ได้นำกัน
อืมไอ้เอียงหน่อยเนาะ
ไปตลอดปีล่ะปีนี้ได้ตลอดปี
ครับผมปีนี้เอฟ ซี ชงมานำตลอดปีเนาะ
จ้ะ
ก็เริ่มจาก ก็ลองซื้อตัวนี้มาก่อนนะ
แม่น
เออ
มาซื้อตัวนี้เบิ่งกัน
ให้
ยังมาออกลาวมื้อคืนเด้ สี่สี่
เออว่าอยู่ขึ้นไอ้เขียวน้อยอะไรซี่ซี่
นั่นแหล้ว
เออ
เอ้ย
ซี่ซี่กับสองเก้าผมขึ้นนะ
นั่นแหล้ว
ผมซื้อตัวละร้อยคนละเสียดายผมไม่ได้ตามเลย
สอง
บ่ย่าย
เก้า เก้าสี่สี่เลยอั่น
มันอั้นก็เลยบ่ซื้อเก้าซี่น่ะเจ็ดเก้าเจ็ดนั่นน่ะ
ไอ้ ไอ้ดาวโทรมาแม่นเลขเจ้ามาออกลาว ออกมื้อเดียวกันเลยกับเลขใหญ่ว่าซั้น
อืมซีซีเนาะ
ดาวโทรมา
สองซีซีถ้าคนให้ฮักอีหลีว่ะ
อืม นั่นแหล้ว
อืม
มีบ้านเลขที่หวยสองสาม
ลอตเตอรี่มื้อวันจันทร์ยังสิไป
เกี่ยวยายบัวไปบอกมัน แม่บัวบอกให้มาเบิ่งเฮียนว่าเพิ่น
ได้บ่ฮะ
ได้ ถูก
เลี้ยว
สามตัวพู้นติ
เรื่องผัวมีบุญ
เออคือ เลขสามตัวนะ
อืม
อืม
เอานะครับเดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้นะนะครับ ไม่เขียวหน่อยว่าตัวเลขก็เอาย้ำพี่น้องอีกซี่ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเลขตัวเลข
สามเก้า
สามเก้าเนาะ สองตัวเอาสองสามเก้า เงี้ยวะ สองสามเก้าเออเพิ่นมักสามตัวสามสองเก้าด้วยนะครับแล้วก็สามเก้า
<laughs> เกือบเป็นคู่แหม <laughs> สองอืม สองสามเก้า
แล้วก็กลับหัวพอเป็น
อืม
สามหก
เออ
นะครับตัวกันเนาะ
แม่น
อ่าขอบคุณแม่เขียวน้อยหลายๆนะครับปีใหม่ปีนี้ขอให้แม่เขียวน้อยถือเลขทั้งปีเด้อนะครับ
<chuckles> สาธุ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ก็มีโชคนำทั้งปีกันนะครับลองเฝ้าจับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับสามเก้านะครับ
<chuckles>
เฟินฝันงวดแล้วนะครับฝันต่องวดเลยนะครับสามเก้าเด้อนะครับการพลาดกับสามหกนำอ่ะโชคโชคมันมันน้ำไม่เขียวน้อยในวันนี้เด้อนะครับเป็นแง่งปังลำลำไปรวยน้ำไม่เขียวน้อยนะครับ โอ้ยจะไปหากินเบียร์ทั้งคนเนี่ย <laughs> เออพ่อโอ้พ่อบอกว่า เดี๋ยวเอ้ยโทรบอกดอกว่ามือใด
มันไปแพงดอกมันได้เงินมากินจังกินเบียร์
มันฝันเกิน บ่บ่แล้วว่าเดี๋ยวเอ้ยโทรบอกดอกเลขออกมือใดที่โทรเอิ้นดอกที่แท้เพิ่นอยากให้ไปกินเบียร์น้ำเพิ่น
กันไปนี่กันมึงไปวัดดีมึงจัดการกินเลยนะ
ครับครับอ้าวสั่นชมหวานนะพี่ไม่เขียวเด้อครับ
ไปถึงกันมันก็ว่าแพงดอกเนี่ยมันมันกันมันก็มันกันนั่นคือกัน
บ่หยอกว่า ง่วงหัวมันน้ำขัดซื้อดอกนะครับเงี้ยคอยฟังครับสวัสดีครับ